ฝากไว้ก่อน
อย่ามาเอานะ
จะไปซื้อเอา
ถ้าไม่มาวันจันทร์แล้ว
พี่ป๊อป
จ้าโอ้ยให้เหรอ ขอบคุณค่ะวันนี้เร็วนี่ แจกฟรีอันเนี้ย
ทุกคนครับ
เลือกก่อนจ้า อุ้ยเอามาให้แอบมาให้ด้วย
บูฮาวายแก้วใหญ่แก้วหนึ่ง
มาถ่ายรูปกันหน่อยเร็ว
แก้วกี่บาท
ดอกไม้มาให้
โอ้ยสาวดอกไม้มาให้ด้วยอ่ะ
20
ถ่ายรูปกันหน่อยเร็ว
พี่ป๊อปเอาโแช่เย็นแก้วหนึ่ง
โอเคเย็นนะถ่ายรูปกันดีกว่า สวยแล้วแหละ
บูฮาวาย20นะลูกครับ
นมชมพูนะ ใส่มุก
เดี๋ยวนี้ลองกินอะไร
ไม่บอก
แต่อร่อยจัด
ใส่ถุง
ไม่กินอย่างอื่นแล้ว
ใส่ถุงเดี๋ยวใส่ให้ กินหมากฝรั่งด้วยเนี่ย
เมื่อคืนหมดไปกี่บาทละ
เมื่อคืนอะ
คุ้มอยู่
100
ป๊อป
ได้
แบงค์20หมดของน้อง
ได้แฟบมาก็
ของน้องแบงค์ร้อย
คุ้มอยู่คุ้ม
มองเยอะนะที่ว่าถ่ายลงอะ
แฟบห่อใหญ่ด้วยอ่ะ
ได้ห่อใหญ่กี่ห่อ
สองห่อเลยห่อละ3,000นะ3,000 กรัมอะ
ได้เยอะ
ไม่เยอะ
อ๋อมันรู้ไงว่าแม่ขยันซักผ้าเลยเลือกแบบให้แม่
ของน้องอะไรพี่อ้ำ
อยากกิน
ของน้อง80น้องแบงค์ร้อย
ขอบคุณค่ะ
20 บาท
หนูเอาอะไรไหมลูก
โค้กน่าจะฟาดทุกคืนเลยใช่ไหม
วันนี้ลองเมื่อวานลองไปอ้าวได้เฉย
ดวงดีจ้า
ส่งคนแม่ลูกมันไปทุกคืนนะ
แล้วก็ได้ทุกคืน
แต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยได้เล่นเลยขนาดนั้นหรอก
หรอ
แต่ไปเล่นของเล่นนะมันไปทุกคืนเลยไอ้ตัวเล็กอะ
น้องเอาฝากให้น้องด้วย
แต่นั่นนี่ใครอะหนูใคร
ไข่
ปกติไข่ไม่ค่อยได้นะ
ได้เฉย
ยาก
เฉยตั้งแต่ปีแรก
หยิบได้เลยค่ะกี่เม็ดก็ได้
ปีนี้ต้องเล่นทุกปีแล้วแหละ
เพราะว่าเขาจะทำบุญเสร็จส่งคนแม่ลูกนะเขาก็จะไปเสี่ยงดวง
หยิบให้น้องด้วย หยิบไปก่อนก็ได้
ครับ
ช็อกโกแลตก็มีหยิบไปก่อน
แล้วไงได้โชค
เขาจะเล่นไม่เยอะหรอก
2 เม็ด 3 เม็ดได้เลยหยิบได้เลย
ไม่ได้คือไม่ได้ใช่ไหมถ้าเล่นเป็นร้อยดวงจะไม่ได้
เล่นเป็นร้อยถ้าไม่ได้ก็คือ
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่ดีอะนะเอาลุ้นๆไม่ลุงหกเอาอะไรดีครับ
เพิ่มวิปครีมนะคะ
บอก
เท่าไหร่อะเท่าไหร่บอก
หืม
เท่าไหร่
วันนี้ให้
จริงดิ
เดี๋ยวนี้ลูกสาวดอกกุหลาบมาให้